นิยายรักโรแมนติกแฟนตาซี เรื่อง ดวงใจใต้แสงจันทร์ตอนที่3เยือนวังจันทราและเงาแห่งความริษยา รุ่งเช้าที่สดใส พิมพ์ชนกตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่าแก่ของกระท่อม สาดส่องกระทบผนังห้องที่ทาด้วยสีขาวสะอาด ทำให้ห้องดูสว่างไสว พิมพ์ชนกลืมตาขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกสดชื่น เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วอยู่ด้านนอกทำให้รู้สึกผ่อนคลาย กลิ่นหอมของกาแฟสดลอยมาเตะจมูกทำให้พิมพ์ชนกอยากลุกขึ้นจากเตียงไปชิมกาแฟสักแก้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นที่หน้าประตู แล้วแม่นมมณีก็เปิดประตูเข้ามา พร้อมกับถาดใส่กาแฟและขนมปังปิ้ง ตื่นแล้วหรือเจ้าคะพระนาง แม่นมมณีกล่าวด้วยรอยยิ้มอบอุ่น พิมพ์ชนกพยักหน้ารับ พร้อมกับยิ้มตอบ ขอบคุณมากค่ะท่านแม่นม พิมพ์ชนกเดินไปเปิดหน้าต่าง เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า ลมเย็นๆพัดโชยมาทำให้เธอรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที เธอเฝ้ามองเห็นหมอกจางๆ คลอเคลียอยู่ตามยอดไม้ที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณกระท่อม เสียงน้ำไหลรินจากลำธารเล็กๆไกลๆทำให้บรรยากาศโดยรอบดูสงบเยือกเย็น เธอสวมชุดที่แม่นมมณีเตรียมไว้ให้ เป็นชุดเดรสยาวสีขาวงาช้างที่ประดับด้วยอัญมณีระยิบระยับทำให้เธอดูงดงามราวกับเจ้าหญิง แม่นมมณีอ้อมเดินมาข้างหลัง นิ้วเรียวบางของท่านค่อยๆเกล้าผมยาวสลวยของพิมพ์ชนกอย่างเบามือ เส้นผมแต่ละเส้นถูกจัดเรียงอย่างประณีตราวกับงานศิลปะชิ้นเอก ดอกไม้สดสีสันสดใสถูกปักประดับประดาอย่างงดงามบนเส้นผมทำให้ทรงผมของพิมพ์ชนกดูงดงามราวกับมงกุฎดอกไม้ สายลมพัดโชยมาเบาๆทำให้ดอกไม้ไหวระยับราวกับเต้นระบำไปกับสายลม ดวงหน้าของพิมพ์ชนกดูเปล่งประกายราวกับดวงดาว แม่นมมณีใช้แปรงแตะฝุ่นบางเบาลงบนใบหน้าของพิมพ์ชนกอย่างนุ่มนวล ริมฝีปากสีชมพูอ่อนถูกแต้มด้วยลิปสติกสีระเรื่อ ดวงตาคู่สวยถูกเน้นด้วยอายแชโดว์สีนวลและมาสคาร่าทำให้ดวงตาของเธอดูกลมโตและสดใสขึ้นมาก แม่นมมณีเป็นช่างฝีมือประณีตราวกับศิลปินผู้เชี่ยวชาญ เมื่อการแต่งกายเสร็จสิ้น พิมพ์ชนกก็ดูงดงามราวกับนางฟ้าจุติลงมาจากสวรรค์ ไม่นานนัก เมฆวิเศษก็พาเจ้าชายเวหามารับเธอที่กระท่อมของแม่นมมณี แล้วพาเธอไปยังพระราชวังจันทรา โดยมีแม่นมมณีเป็นพี่เลี้ยงติดสอยห้อยตามทั้งสองมาด้วย เมื่อมาถึงพระราชวังจันทรา พิมพ์ชนกก็ต้องตกตะลึงกับความยิ่งใหญ่และอลังการของพระราชวังที่สร้างจากคริสตัลสีขาวบริสุทธิ์ตกแต่งด้วยทองคำและอัญมณีล้ำค่ายามเมื่อแสงอาทิตย์กระทบผนังคริสตัลสีขาวบริสุทธิ์เกิดเป็นแสงส่องประกายระยิบระยับราวกับพระจันทร์เต็มดวงบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ โคมไฟและฝาผนังที่ประดับประดาด้วยลวดลายดอกไม้และใบไม้ที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง ตัวอาคารสูงตระหง่านราวกับปราสาทในเทพนิยายยอดแหลมของอาคารประดับด้วยลูกแก้วสลับสีเจ็ดสีที่ส่องประกายและยิบระยับเมื่อโดนแสงแดดภายในพระราชวังเต็มไปด้วยห้องโถงกว้างใหญ่ที่ประดับประดาด้วยเฟอร์นิเจอร์ทำจากไม้และแกะสลักทองคำและอัญมณีล้ำค่า พรมขนสัตว์เนื้อนุ่มสีแดงเข้มปูคลุมพื้นห้องอย่างหนาแน่นเพดานสูงโปร่งประดับด้วยโคมระย้าคริสตัลที่ระยิบระยับบานหน้าต่างกระจกสีสันสดใสเปิดออกสู่สวนดอกไม้ที่สวยงามเบ่งบานตลอดทั้งปี สวนภายในพระราชวังเปรียบเสมือนสวรรค์บนดินดอกไม้หลากสีสันเบ่งบานสะพรั่งทั่วทั้งสวนเสียงน้ำตกไหลเอื่อยๆสร้างบรรยากาศที่รื่นรม พระราชวังจันทราไม่เพียงแต่เป็นที่สถานที่ที่สวยงามเท่านั้นแต่ยังเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและมหัศจรรย์ตำนานเล่าขานว่าภายในพระราชวังซ่อนเร้นห้องลับที่เต็มไปด้วยสมบัติอันล้ำค่ามากมายและมีสิ่งมีชีวิตที่วิเศษอาศัยอยู่พระราชาและพระราชินีทรงต้อนรับพิมพ์ชนกอย่างอบอุ่นพระองค์ทรงชื่นชมในความงดงามและความอ่อนโยนของพิมพ์ชนกเป็นอย่างมาก ข้าราชบริพารทุกคนต่างก็แสดงความยินดีกับเจ้าชายที่ได้พบกับหญิงสาวที่งดงามเช่นนี้ พระราชินีแห่งวังจันทราตรัสกับเธอว่า ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่มาจากโลกสีน้ำเงินเช่นเดียวกับเธอ พวกเรายินดีต้อนรับเธอสู่ครอบครัววังจันทรา ขอให้เธอคิดซะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันนะ มาอยู่ด้วยกันที่นี่เพราะที่นี่มีแต่ความรักและความอบอุ่น ราชินีตรัสด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาและความเอ็นดูที่มีต่อพิมพ์ชนกซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างมาก และไม่คิดเลยว่าจะได้รับการต้อนรับที่ดีและน่าประทับใจเช่นนี้ขณะที่พิมพ์ชนกกำลังมีความสุขกับการได้พบกับครอบครัวของเจ้าชายนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมองมาที่เธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาหญิงสาวผู้นี้มีนามว่ามณีรัตน์มณีรัตน์เป็นลูกพี่ลูกน้องห่างๆของเจ้าชายเวหาและแอบหลงรักเจ้าชายมาตั้งแต่เด็กครอบครัวของมณีรัตน์มีอิทธิพลมากในโลกจันทรา พวกเขาหวังว่าจะให้มณีรัตน์ได้แต่งงานกับเจ้าชายเวหาเพื่อเพิ่มพูนอำนาจให้กับวงตระกูลของตัวเองเมื่อเห็นเจ้าชายเวหาพาพิมพ์ชนกเข้ามาในวังมณีรัตน์จึงเกิดความรู้สึกเหมือนฟ้าถล่มลงมาเธอไม่สามารถทำใจยอมรับได้เมื่อมีหญิงสาวคนอื่นมาคว้าใจของเจ้าชายไปจากเธอใจเธอร้อนรุ่มทุรนทุรายเจ็บแปลบเหมือนหัวใจจะแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆและเมื่อทนเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่ได้เธอจึงรีบเดินออกจากบริเวณนั้นมุ่งหน้าไปตำหนักของท่านพ่อท่านแม่ของเธอทันทีเพื่อเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ท่านฟัง ณตำหนักของท่านพ่อท่านแม่ของมณีรัตน์ ทันทีที่ท่านพ่อของมณีรัตน์ได้ฟังดังนั้นก็โกรธกริ้วเป็นอย่างมากและมีความหวั่นใจเป็นที่สุดเพราะห่วงว่าวงตระกูลของตัวเองจะหมดอำนาจวาสนาและลูกสาวก็จะไม่ได้เป็นพระชายา แล้วตัวเองก็จะไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตในวังจันทราเสียแล้ว ส่วนท่านแม่ของเธอก็โอบกอดลูกสาวเอาไว้ในอ้อมแขนพางปลอบประโลมไม่ให้เธอต้องร้องไห้ฟูมฟายด้วยความเสียใจที่เจ้าชายเวหาพาหญิงสาวเข้ามาในวัง ท่านพ่อของมณีรัตน์ทนเห็นลูกสาวเป็นทุกข์ไม่ได้จึงวางแผนอันชั่วร้ายที่จะกำจัดพิมพ์ชนกออกไปจากวังจันทรา พ่อจะไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นมาขัดขวางความรักของลูกอย่างเด็ดขาด ท่านพ่อของเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว แต่ตอนนี้เจ้าอย่าเพิ่งร้อนใจเลยลูกเอ๋ย เราต้องวางแผนให้รอบคอบซะก่อน บิดาของมณีรัตน์กล่าว เราจะหาทางกำจัดหญิงสาวคนนั้นโดยที่ไม่ต้องทำให้ใครสงสัย ตั้งแต่นั้นมณีรัตน์และครอบครัวของเธอก็เริ่มวางแผนการร้ายที่จะกำจัดพิมพ์ชนกและพวกเขาทำทุกวิถีทางที่จะกำจัดพิมพ์ชนกให้พ้นจากวังจันทราโดยเร็วที่สุด พิมพ์ชนกเองยังไม่รู้ตัวเลยว่ามีคนปองร้ายเธอยังคงมีความสุขกับโลกใบใหม่ซึ่งความรักความอบอุ่นของครอบครัวของเจ้าชายที่มีต่อเธอนั้น จะปกป้องเธอจากอันตรายที่กำลังคลืบคลานเข้ามาได้หรือไม่ ไม่อาจมีใครรู้